ค่ะระบบการการเรียนการสอนของญี่ปุ่นนะคะซึ่งมาตรฐานหลักหลักสูตรแห่งชาตินะคะคือควบคุมโดยกระทรวงศึกษาธิการวัฒนธรรมการกีฬาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะซึ่งในเรื่องหลักสูตรก็คือกลุ่มอื่นก็ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ระดับการศึกษาของญี่ปุ่นเนี่ยจะแบ่งเป็นสามระดับนะคะจะเป็นการศึกษาระดับต้นการศึกษาระดับกลางแล้วก็การศึกษาระดับสูงนะคะในการศึกษาระดับต้นก็จะประกอบไปด้วยอนุบาลนะคะประถมศึกษา ระดับกลางก็จะมีมัธยมตอนต้นแล้วก็มัธยมตอนปลายและระดับสูงก็จะมีมหาวิทยาลัยวิทยาลัยนะคะเทคนิคแล้วก็อาชีวศึกษานะคะแต่ว่าในวันนี้เราจะพูดถึงการศึกษาในภาคบังคับของเขานะคะซึ่งเป็นการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษานะคะปีที่หนึ่งถึงหกแล้วก็มัธยมศึกษาตอนต้นนะคะปีที่หนึ่งถึงสามนะคะซึ่งระบบการศึกษาในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยภาคบังคับก็จะมีทั้งหมด เก้า เก้าปีนะคะส่วนการศึกษาที่ไม่ใช่ภาคบังคับในระดับมัธยมปลายมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ไม่ใช่ภาคบังคับของเขานะคะ ภาคการเรียนของญี่ปุ่นนะคะจะมีทั้งทั้งระบบสองภาคการศึกษาแล้วก็สามภาคการศึกษานะคะการปิดเทอมของเขาก็จะมีตามฤดูนะคะฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนฤดูหนาวแล้วก็ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะค่าใช้จ่ายในการศึกษาของญี่ปุ่นนะคะในระดับประถมมัธยมนะคะค่าเล่าเรียนตำราเรียนเนี่ยจะไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ จะเสียค่าใช้จ่ายในในเรื่องของค่าอาหารกลางวันนะคะค่าอุปกรณ์การเรียนค่ากิจกรรมนอกสถานที่ทัศนศึกษาแล้วก็ค่าสมาชิก พี ที เอ นะคะในกรณีที่โรงเรียนเรียกเก็บจากผู้ปกครองนะคะซึ่งค่าอาหารกลางวันตรงนี้เนี่ยในระดับประถมมัธยมนะคะโรงเรียนเนี่ยจะจัดอาหารกลางวันให้นะคะ โดยมีฝ่ายโภชนาการ มาจัดเมนูอาหารให้ให้ให้ทุกให้ทุกวันก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเมนูอาหารนะคะให้เหมาะเหมาะกับการเจริญเติบโตของแต่ละวัยของเด็กนักเรียนนะคะ แล้วก็ส่วนค่าสมาชิก พี ที เอ ตรงนี้นะคะ พี ที เอ ก็คือสมาคม ผู้ปกครองและครูนะคะซึ่งทั้งผู้ปกครองและครูก็ต้องร่วมมือกันในการดูแลความปลอดภัยของเด็กในการเดินทางการจัดกิจกรรมการร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนนะคะ ต่อไปนะคะก็คือจะเป็นเป้าหมายเป้าหมายของแต่ละระดับชั้นนะคะซึ่งในวันนี้ก็จะกล่าวถึงอนุบาลประถมแล้วก็มัธยมนะคะในในชั้นอนุบาลก็การศึกษาของเขาเนี่ยจะไม่เน้นวิชาการนะคะคือในการการศึกษาวิชาการพื้นฐานเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่จะสอนเรื่องการอ่านการเรียนรู้พื้นฐานในด้านวิชาการนะคะแต่ว่าถ้ามาที่โรงเรียนแล้วเนี่ยเขาก็ จะเน้นจะเน้นในเรื่องการพัฒนาด้านจิตใจนะคะด้านร่างกายเน้นการช่วยเหลือตัวเองการใช้ชีวิตอย่างเป็นระเบียบนะคะแล้วก็การใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นแล้วก็ประถมศึกษาประถมศึกษานี่จะเน้นให้ให้เด็กช่วยเหลือตัวเอง นะคะก็คือแล้วก็ฝึกให้มีความช่วยเหลือผู้อื่นด้วยการเข้าสังคมการอยู่ร่วมกับผู้อื่นแล้วก็การรู้จักชื่นชมผู้อื่นการเห็นคุณค่าในการทำความดีนะคะ แล้วก็ระดับมัธยมศึกษาต้นเนี่ยก็จะเน้นจะเน้นเรื่องวิชาการแล้วนะคะในระดับมัธยม ก็จะเป็นเป็นการค้นพบตัวเองค้นหาตัวเองในจุดมุ่งหมายที่ตัวเองชอบในระดับมัธยมต้นนะคะแล้วก็การปรับตัวให้เข้ากับสังคม การส่งเสริมให้ให้มีจินตนาการมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ส่วนในระดับมัธยมปลายเนี่ยจะเป็นการตั้งเป้าหมายชีวิตเพื่อที่จะเรียนรู้การก้าวขึ้นไปสู่เป็นผู้ใหญ่นะคะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นการกล่าวถึงในในแต่ละระดับนะคะในระดับชั้นอนุบาลนะคะ ก็จะขอพูดคร่าวๆในกิจกรรมของเด็กอนุบาลในแต่ละวันนะคะตัวอย่างที่ในแต่ละวันเนี่ยว่าเด็กเข้ามาทำอะไรบ้างนะคะก็ เด็กสำหรับเด็กอนุบาลเนี่ยจะ เริ่มที่อายุสามขวบถึงห้าขวบนะคะก็เขาจะจะมาโรงเรียนเนี่ยคือตอนที่เตรียมตัวที่บ้านเขาจะเตรียม ของใส่ใส่ในกระเป๋านะคะซึ่งจะมีทั้งคุณแม่ช่วยแล้วก็ทางทางทางพ่อแม่ก็สอนในว่าต้องจัดกระเป๋าด้วยตัวเองต้องมีอะไรต้องใส่อะไรไปบ้างในกระเป๋านะคะแล้วก็เขาก็จะเป็นคนสะพายกระเป๋าเองถือกระเป๋ามาเองแล้วก็ ผู้ปกครองก็จะมาส่งถึงหน้าโรงเรียนนะคะพอส่งแค่แค่รั้วโรงเรียนนะคะแล้วก็ก็จะมีคุณครูรอรับช่วงต่อนะคะเป็นการกล่าวสวัสดีทักทายกันระหว่างคุณครูแล้วก็เด็กๆนะคะเด็กๆก็จะเดินเข้าไปโรงเรียนแล้วก็สิ่งที่เขาต้องทำก็คือถอดรองเท้าเปลี่ยนรองเท้าด้วยตัวเองแล้วก็เก็บรองเท้าเข้าชั้นของตัวเองเก็บกระเป๋าเข้าชั้นของตัวเองก็คือจะเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาเลยนะคะแล้วก็เอาป้ายชื่อตัวเองมาปักไว้ซึ่ง หลังจากนั้นก็จะมีการแบ่งกลุ่มกันนะคะใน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 แต่ละห้องก็ อย่างเช่นกลุ่มการกลุ่มการเลี้ยงสัตว์กลุ่มรดน้ำต้นไม้กลุ่มการเช็คชื่อก็คือแบ่งแบ่งหน้าที่แบ่งอะไรกันนะคะแล้วก็พอถึงช่วงช่วงพักกลางวันช่วงพักกลางวันอาหารกลางวันเขาเนี่ยก็ผู้ปกครองก็จะเตรียมมาจากบ้านนะคะแล้วก็ทานข้าวจัดโต๊ะอะไรคือก็คือช่วยกันแล้วก็ทานอาหารร่วมกันทั้งคุณครูแล้วก็นักเรียนนะคะ เด็กอนุบาลญี่ปุ่นไม่มีนอนกลางวันนะคะคือกินเสร็จก็เล่นแล้วก็รอผู้ปกครองมารับกลับตอนบ่ายสองบ่ายสามไม่มีนอนกลางวันนะคะก็พอเลิกเลิกเรียนก็รอผู้ปกครองมารับเขาก็จะให้ให้ให้เด็กๆเนี่ยมายืนหน้าชั้นพูดว่าวันนี้เขาได้ไปทำอะไรบ้างแล้วก็เพื่อนคนไหนที่ทำสิ่งดีๆให้กับเขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอผู้ปกครองมารับคุณครูก็จะเล่าให้ให้ผู้ปกครองฟังว่าเออวันนี้เด็กคนนี้ทำอะไรบ้างมีอะไรที่ทำผิดทำถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกันซึ่งถ้าถ้าเด็กคนไหนเนี่ยเขาเอ่อมีความเขาเรียกอะไรนะทำทำความผิดหรือว่ามีมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะคุยกับผู้ปกครองโดยตรงอะนะคะทีนี้ก็จะมาดูว่า กิจกรรมที่เขาทำเนี่ยเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของเด็กอนุบาลเขาต้องทำอะไรบ้างนะคะอย่างเน้นการพัฒนาจิตใจเนี่ยก็คือการเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงคือในในห้องเรียนเนี่ยจะมีสัตว์เลี้ยงประจำในแต่ละห้องอะนะคะเขาก็จะมีแบ่งแบ่งกลุ่มแบ่งหน้าที่กลุ่มรดน้ำต้นไม้กลุ่มดูแลสัตว์เลี้ยงเนี่ยอย่างพวกกระต่ายพวกอะไรเงี้ยเขาก็จะเอามาแปรงขนมาเช็ดตัวให้อาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การพัฒนาด้านร่างกายนะคะก็จะ เน้นเรื่องการออกกำลังกายร่วมกับผู้อื่นนะคะก็คือคลุกฝุ่นคลุกทรายไปอย่างเงี้ยค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องการช่วยเหลือตัวเองการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นก็ตั้งแต่กิจกรรมการ ออกจากบ้านที่ถือกระเป๋ามาเองก็พอมาถึงโรงเรียนก็ถอดรองเท้าเปลี่ยนรองเท้าแล้วก็จัดขึ้น ขึ้นชั้นนะคะแล้วก็จัดโต๊ะอาหารรินน้ำให้เพื่อนนะคะระหว่างรับประทานอาหารร่วมกันแล้วก็พอกลับบ้านก็จะนำเสนอสิ่งที่ประทับใจในในชั้นเรียนนะคะแล้วก็กรณีที่เด็กมีการทะเลาะกันนะคะคุณคุณครูจะไม่เข้าไปห้ามหรือว่าจะอะไรนะคะคุณครูจะดูดูอยู่ห่างๆก่อนว่าเด็กเขาทะเลาะกันเนี่ยแล้วเขาสามารถที่จะตกลงแล้วก็สงบศึกได้ไหมถ้ากรณีที่ ยังไม่สามารถสงบศึกได้คุณครูก็จะเข้าไปถามทั้งสองฝ่ายนะคะแล้วก็จะให้ทั้งสองฝ่ายเล่าให้ฟังว่าแต่ละแต่ละฝ่ายเป็นยังไงนะคะแล้วก็คุณครูก็จะถามว่าแล้วถ้าเกิดปัญหาแบบนี้เราจะต้องแก้ปัญหากันยังไงนะคะก็จะให้ให้เด็กเสนอแนวคิดมานะคะ ค่ะแล้วก็ในเรื่องเอ่อสิ่งกิจกรรมที่ให้ให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์นะคะคือเด็กๆเนี่ยจะสร้างสรรค์ของเล่นของตัวเองเนี่ยจากความคิดสร้างสรรค์ตัวเองนะคะคือเด็กเนี่ยจะทำของเล่นด้วยตัวเองแล้วก็พอกลับบ้านก็คือจะเอาของเล่นไปโชว์ผู้ปกครองว่าเนี่ยวันนี้หนูได้ทำอันนี้มันนี้นานะคะก็คือจากความคิดสร้างสรรค์นะคะ ค่ะต่อไปเป็น ชั้นประถมศึกษานะคะชั้นประถมศึกษาเนี่ยกิจวัตรประจำวันก็จะคล้ายๆกับเด็ก อนุบาลนะคะเพียงแต่ว่าจะเน้นเรื่องการช่วยเหลือตัวเองแล้วก็การอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างเป็นระเบียบเพิ่มมากขึ้นจากเด็กอนุบาลนะคะซึ่งในในเด็กอนุบาลกับเด็กประถมเนี่ยเขาจะไม่มียูนิฟอร์มนะคะการแต่งตัวก็จะเป็นอิสระนะคะ เอ่อแล้วก็ในการเดินทางมาโรงเรียนของของเด็กประถมเนี่ยเขาก็จะเดินจะเดินทางมาเองนะคะไม่ต้องมีผู้ปกครองมาส่งเนื่องจากว่าโรงเรียนในญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นการศึกษาอยู่ในในเขตในเขตในเขตบ้านของตัวเองนะคะ ในระดับประถมเน้นให้ ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะการเข้าสังคมกับผู้อื่นนะคะซึ่งใน ในการในการจัดห้องเรียนของเด็กประถมเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนที่นั่งทุกเดือนนะคะหรือว่าหรือไม่ก็ทุกสามเดือนซึ่งวิธีการเปลี่ยนที่นั่งสลับที่นั่งของเขาเนี่ยเขาก็จะให้ผู้ชายเด็กผู้ชายออกมานอกห้องก่อนนะคะแล้วก็จะให้เด็กผู้หญิงเนี่ยเลือกเลือกที่นั่งก่อนว่าอยากนั่งตรงไหนพอเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เด็กผู้หญิงออกไปแล้วก็ให้เด็กผู้ชายเข้ามาว่าตัวเองอยากนั่งตรงไหน ที่นั่งตรงนี้เนี่ยไม่มีการเปลี่ยนนะคะไม่ว่าจะถูกกับคนนี้หรือไม่ถูกกับคนนี้ก็ต้องนั่งต่อไปจนมีการเปลี่ยนครั้งต่อไปนะคะ คือมื้อกลางวันนะคะมื้อกลางวันเนี่ยในระดับประถมกับมัธยมเนี่ยทางโรงเรียนเขาจะจัดอาหารกลางวันให้นะคะก็จะมีการแบ่งเวรแบ่งหน้าที่กันในการตักอาหารนะคะ สำหรับหลังหลังเลิกเรียนตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เด็กมาพูดแล้วก็ทบทวนสิ่งที่เด็กได้ทำในแต่ละวันนะคะว่าสิ่งดีๆที่ทำให้เพื่อนแล้วก็เพื่อนทำให้เรานะคะสิ่งที่ความผิดพลาดที่ต้องแก้ไขในแต่ละวันแล้วก็คุณครูก็จะสรุปให้เด็กๆเนี่ยทำความดีทุกๆวันนะคะ ซึ่งต่อไปนะคะก็คือ กิจกรรมที่ ที่ที่ที่เน้นในในระดับประถมอีกก็จะเป็นเกี่ยวกับการชื่นชมผู้อื่นแล้วก็วิเคราะห์ตัวเองนะคะซึ่งในในห้องเรียนของเด็กญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องมีมี การเขียนเป้าหมายของเด็กทุกคนนะคะติดอยู่ในติดอยู่ในห้องนะคะแล้วก็จะมีการเขียนบอกว่าแก้ไขความผิดพลาดตัวเองอย่างเช่นว่าหนูจะไม่มาสายอีกแล้วนะคะแล้วก็ถ้า ตอนเย็นๆก่อนกลับบ้านก็จะออกมาพูดหน้าชั้นว่าชื่นชมความการทำความดีของเพื่อนที่ทำให้ซึ่งกันและกันนะคะ ระดับมัธยมศึกษานะคะระดับมัธยมศึกษาเป็นเป็นการศึกษาที่ค้นพบตัวเองนะคะซึ่งเป็น เป็นช่วงเป็นช่วงของวัยรุ่นนะคะก็ที่สิ่งที่แตกต่างจากระดับประถมก็คือมีการมีการทำมีการเข้าชมรมนะคะมีการเข้ากิจกรรมหลังจากเลิกเรียนแล้วก็ในระดับมัธยมเนี่ยจะมุ่งมุ่งเน้นในด้านวิชาการ นะคะเพราะว่าเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเนี่ยมหนึ่งถึงมสามเนี่ยเป็นเป็นภาคบังคับของ ของของโรงเรียนเอ้ยของของนโยบายการศึกษาของเลยของเขาเลยนะคะแล้วก็ของมัธยมต้นเนี่ยจะเป็นช่วงของการค้นหาตัวเองจุดจุดมุ่งหมายที่ตัวเองชอบ ซึ่งเป็นการใช้แล้วก็มุ่งเน้นการใช้พลังของวัยรุ่นให้เต็มที่นะคะโดยการเข้าชมรมซึ่งเด็กทุกคนจะต้องเข้าชมรมหลังเลิกเรียนนะคะซึ่งชมรมตรงนี้เนี่ยก็คือจะแบ่งแบ่งเป็นประเภทเป็นสองประเภทก็คือการออกกำลังกายนะคะพวก ว่ายน้ำยิมนาสติกบาสเกตบอลอะไรนะคะแล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นแค่ประเภทดนตรีศิลปะคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยคนที่เข้าชมรมด้วยคุณครูที่สอนในวิชาปกติก็ต้องเข้าชมรมกับเด็กๆด้วยนะคะซึ่งกิจกรรมที่ ที่ที่มุ่งเป้าหมายเพื่อการค้นพบตัวเองแล้วก็จุดมุ่งหมายที่ชอบก็คือเขาจะให้เลือกเรียนตาม บางวิชานะคะซึ่งจะเลือกเรียนตามวิชาที่ชอบและความถนัดของตัวเองนะคะอย่างเช่น วิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะมีมีการสอนเกี่ยวกับเรื่องฟิสิกส์หรือเคมีอะไรตรงนี้คือเขาให้ให้โอกาสเด็กที่จะจะเลือกว่าตัวเองเดี๋ยวจะไปเรียนฟิสิกส์หรือว่าจะไปเรียนเคมีตรงนี้นะคะแล้วก็กิจกรรมการฝึกงานเนี่ยทางโรงเรียนเขาจะจัดให้ห้า ห้าวันต่อหนึ่งเทอมนะคะซึ่งทางโรงเรียนเขาจะมี connection กับสถานประกอบการนะคะ แนะนำให้ให้นักเรียนสามารถเลือกเข้าไปได้เพื่อเข้าไปฝึกงานได้นะคะเพื่อที่เข้าไปฝึกงานแล้วเนี่ยเขาจะรู้ว่าตัวเองชอบไหมในสิ่งที่เขาได้ทำตรงนี้นะคะ ต่อไปก็เป็นกิจกรรมที่ เป็นเป้าหมายสู่การปรับตัวเข้าสังคมนะคะก็จะมีการ ไปทำกิจกรรมพัฒนาชุมชนจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์นะคะเข้าไป เข้าสู่ชุมชนเลยนะคะ ค่ะต่อไปก็สรุปเน้นนะคะจากการที่การเรียนการสอนที่เราไปดูงานกันนะคะก็คือเขาก็จะเน้นเรื่องผู้ผู้เรียนเป็นหลักนะคะให้ให้ผู้เรียนเนี่ยได้คิดได้คิดแล้วก็ทำเองนะคะอย่างเช่นการการเรียนวิชาภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะให้เด็กอ่านอ่านในบรรทัดในบรรทัดที่ตัวเองอยากจะอ่านโดยที่คุณครูจะไม่ไปบอกว่าเอ่อจะต้องอ่านบรรทัดนี้หน้านี้นะคะ แล้วก็เน้นเน้นการมีส่วนร่วมความสามัคคีนะคะการใช้ชีวิตเอ่ออยู่กับผู้อื่นนะคะการเรียนรู้ผ่านจากประสบการณ์จริงนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ก็คือเวลาเวลาเข้าไปเข้าไปฝึกงานนะคะหรือว่าเข้าไป สู่ชุมชนนะคะที่มีการพัฒนาในชุมชนนะคะแล้วก็เน้นเน้นในเรื่องสื่อการเรียนการสอนนะคะซึ่งในการเรียนการสอนตรงนี้เนี่ยนอก ในการเรียนการสอนของเขาเนี่ยเขาก็จะจะมีสื่อต่างๆเข้ามาช่วยนะคะซึ่งในการเรียนการสอนในแต่ละในในแต่ละระดับเนี่ยก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกันนะคะ ต่างกันก็คือช่วงวัยของแต่ละคนที่จะที่จะมาเรียนนะคะกับก็ปรับตามวัยของของแต่ละคนนะคะที่แต่ละวัยที่ของนักเรียนนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่เราไปศึกษาดูงานกันนะคะ ความเป็นระเบียบการจัดห้องอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะต่อไปเป็นข้อเสนอค่ะเรียน
ครับแล้วก็ โอเค
เชิญพี่แอ๋วค่ะ
อ่าโอเค
ข้อเสนอพวกเราทำมาค่อนข้างหลายข้อนะคะแต่ว่า จริงๆแล้วก็ก็ ถ้ามีเวลากรุ๊ปสักหน่อยก็อาจจะจะสั้นกว่านี้นะคะ อันแรกเราก็มองไปที่ครูค่ะคือครูผู้สอนเนาะเป็นเป็นต้นทางของการพัฒนาเด็กนะคะคืออันแรกเราเราคิดว่าน่าจะเปลี่ยนบทบาทของครูที่เน้น ของการเป็นผู้สอนมาเป็นผู้จัดกระบวนการจัดการเรียนรู้นะคะแล้วก็เปลี่ยนแผนการสอนมาเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ นะคะ ต่อไปก็จะคือควรมีจุดมุ่งหมายการจัดการศึกษาโดยเอาประสบการณ์จริงนะคะแล้วก็เอาชุมชนเป็นฐานในการเรียนรู้นะคะเน้นองค์ความรู้ที่เกิดจากการฝึกฝนทักษะเน้นทักษะชีวิตแล้วก็ความเข้าใจตนเองไม่เน้นวิชาการนะคะ อันที่สี่ข้อที่สี่เนี่ยเรื่องของการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาก็ควรประเมินจากการปฏิบัติจริงมากกว่ามากกว่าความเป็นเลิศหรือว่าเน้นในด้านวิชาการนะคะ ข้อที่ห้าในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรคือ เรื่องของการจัดการเรียนการสอนและการพัฒนาผู้เรียนเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นมันเหมือนเป็น process สุดท้ายของกระบวนการจัดการศึกษานะคะแต่ว่ามันเหมือนเป็นการเริ่มต้นของการพัฒนาคนนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงย้อนกลับไปตั้งแต่เรื่องของหลักสูตรการพัฒนาครู นะคะหรือว่า หรือแม้แต่เรื่องของโครงสร้างต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นการการพัฒนาหลักสูตรเนี่ยต้องเป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นให้เกิดกระบวนการเรียนรู้แก่ผู้เรียน อย่างแท้จริงนะคะอันที่หกก็คือเรื่องการพัฒนาครูที่มีเจตคติหรือว่ามีจิตสำนึกในการเรียนรู้แนวใหม่ก็คือเอาผู้เรียนเป็นตัวตั้งเอาปัญหาของผู้เรียนเป็นเป็น ประเด็นนำในการจัดการเรียนรู้นะคะ แล้วก็ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้โดยเอาปัญหาของผู้เรียนอันนี้พูดไปแล้วนะคะแล้วก็พัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพของตนเองอันนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ค่อนข้างเน้นที่จะให้ผู้เรียนเรียนรู้ตามศักยภาพของตนเองแล้วก็ประเมินผู้เรียนตามศักยภาพของของตนเองด้วยนะคะแล้วก็เน้นการ มีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนาะทั้งครูบุคลากรในโรงเรียนผู้ปกครองชุมชนท้องถิ่นภาคเอกชนและสังคม ข้อเก้าควรมุ่งเน้นในการสร้างความมีระเบียบวินัยและความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น อย่างเป็นระบบและทุกช่วงวัยนะคะเราจะเห็นว่าการสร้างความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่นเนี่ยมันเริ่มจากจากการจากปฐมวัยเลยแล้วก็มีความเชื่อมโยงกันต่อเนื่องไปถึงในระดับอุดมศึกษานะคะ ข้อสิบก็คือควรควรมุ่งเน้นในการสร้างกระบวนการเรียนรู้และจิตสำนึกต่อสังคม ข้อข้อต่อไปก็จะเป็นการจัดกระบวนการเรียนรู้เนี่ยควรมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ใช้ความคิดและจินตนาการของตัวเองมากกว่าใช้สื่อหรืออุปกรณ์ภายนอกที่มีราคาแพง ข้อต่อไป ควรมีระบบการดูแลติดตามเด็กเป็นรายบุคคล แล้วก็มีส่วนร่วมด้วย นะคะข้อต่อไปก็มีน่าควรจะมีความเชื่อมโยงของระบบการพัฒนาผู้เรียนทั้งระบบหมายถึงว่ามีความเชื่อมโยงของเป้าหมายของการพัฒนาผู้เรียนตั้งแต่ระดับอนุบาลแล้วก็มีความต่อเนื่องต่อไปจนถึงระดับ อุดมศึกษา นะคะคือควรควรเชื่อมโยงกัน ทุกระดับการศึกษานะคะ ข้อต่อไปการจัดการเรียนการสอนและการพัฒนาผู้เรียนเนี่ยก็ควรคำนึงถึงความเสมอภาคและเท่าเทียมเหมาะสมและเป็นธรรมนะคะ ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเนื่องจากว่าการเข้าถึงการศึกษาของเขาเป็นการตกหล่นจากระบบการศึกษาของเขาเป็นศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ค่อยเห็นความเหลื่อมล้ำทางการศึกษามากนักแต่ว่าเมื่อกลับมาพิจารณาในบริบทประเทศไทยเนี่ยประเทศเรายังมีความเหลื่อมล้ำอยู่มากเพราะฉะนั้นเราจึงจึงใส่ข้อเสนอตัวนี้เข้ามาด้วย นะคะ ข้อต่อไปก็คือเปิดโอกาส ให้ ผู้จัดการเรียนการสอนเนี่ยมีมีความหลากหลายนะคะ ซึ่ง ผู้ที่มีบทบาทในการจัดการเรียนการสอนไม่ไม่ไม่ได้มุ่งเน้นเฉพาะภาครัฐแต่ว่าให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนด้วยนะคะ แผนการจัดการเรียนการสอนของครูควรจะมีการทบทวนปรับปรุงแล้วก็พัฒนาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนแล้วก็มีความทันสมัย นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อเสนอแนะเหมือนกันนะคะว่าในแต่ละระดับการศึกษาเนี่ยควรมุ่งเน้นไปที่เรื่องอะไรบ้างนะคะอย่างในระดับอนุบาลเนี่ยก็เน้นที่จิตใจนะคะการมีจิตใจดีนะคะปลูกฝังตั้งแต่เล็กๆนะคะร่างกายจิตใจแข็งแรงเน้นการช่วยเหลือตัวเองความรับผิดชอบแล้วก็ความมีระเบียบวินัยนะคะในระดับประถมก็จะเน้นเรื่องการช่วยเหลือผู้อื่น อยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมนะคะ แล้วก็การจัดการเรียนการสอนเนี่ยก็จะมุ่งเน้นไปที่ความต้องการของผู้เรียนแล้วก็เรียนอย่างมีความสุข นะ ในระดับมัธยมนี่ก็จะมุ่งเน้นเรื่องการค้นหาตัวเองความต้องการของตัวเอง นะคะแล้วก็ การกำหนดแล้วก็ค้นหาเป้าหมายชีวิตของตัวเองเพื่อเตรียมตัวที่จะขึ้นสู่ในระดับที่ที่สูงขึ้นเตรียมสู่วัยผู้ใหญ่ต่อไป ค่ะในกลุ่มเราก็จะมีข้อเสนอแนะที่เตรียมมา เท่านี้นะคะ